ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ ส่งงานครับ Accord G เก้า สองจุดสี่ นะฮะคันนี้โปร ห้าพัน นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะครับ คันนี้ล้อ สิบเก้า ท่อเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไง ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไมล์สองแสนสามไป ล้อสิบเก้าท่อใบหนึ่งเอ้ย ไม่ไม่มีท่อ ท่อเดิม ไง น้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ ไมล์สองแสนสาม จี เก้า สองจุดสี่ อย่างเอาอะ <laughs> ส่งงานครับ ขอบคุณครับ